สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาทุกท่านมาเที่ยวที่ปราสาทเมืองสิงห์นะคะ ทางเข้ายิ่งใหญ่ไหมคะ ด้านหน้าจะเป็นเส้นตรงนะคะ ไปยังโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ไปชมความยิ่งใหญ่ของปราสาทเมืองสิงห์กันค่ะ ดูสเต็ปด้วยนะคะ คือ ด้านหน้าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีนะคะ ไปไหว้กันค่ะ ด้านหน้านะ ตรงนี้ ด้านในจะเป็นอีกโถงอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้คือนางปรัชญาปารมิตานะคะ นี่ค่ะ หลังนะคะ ด้านในนะคะ ในส่วนของโบราณสถานหมายเลขสองค่ะ